ก็เลยทำให้ปีนี้วางแผนจะมีคนที่สองต่อเลย
อ๋อแน่นอนค่ะ
ใช่
ปีนี้ก็บำรุงมาแล้ว หก เดือน
หกเดือนแล้ว
หกเดือน เพราะว่าต้องให้คนโตโตนิดนึงนะคะ
<chuckles>
ก็บำรุงต่อเนื่อง พี่เจมส์ก็บำรุงต่อเนื่อง อีก สอง เดือนค่ะ ถึงจะกระตุ้นไข่ค่ะ
อ่าอันนี้คือยังไงครับมันเป็นความตั้งใจของเราเดิมอยู่แล้วที่อยากจะมีคนที่สองในปีนี้เลย
ถูกต้องครับก็จริงๆเรารอให้น้องเมดาหย่านม
ค่ะ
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 นะครับเพราะว่าเราอยากจะให้ความรักเขาเต็มที่นะครับ
ให้กินนมเต้านานๆสักนิดนึงค่ะ
ใช่ก็เลยก็เลยเป็นเป็นจังหวะพอดีเอ่อในอายุของครูก้อยด้วย
อืม
อืม
นะครับว่าเราจำเป็นจะต้องมีช้ากว่านี้เนี่ยมันจะ
ก็ไม่ดีแต่คุณภาพไข่ละอ่าค่ะ
มันไม่ดีต่อคุณภาพไข่ ใช่ครับเราเลยเลยเลยตอนนี้อยู่ในช่วงการบำรุงตอนนี้เราก็โอ้โหอัดเอ่อรับประทานเฟอร์ตี้กับเฟอร์ต้ากันอยู่ตลอดครับ
อ่านั่นหมาย
ก็ค่ะ
หมายความว่ายังไงสองเดือนข้างหน้าจะต้องมีแน่นอนค่ะ
อ่าคิดว่า สอง เดือนข้างหน้าไม่น่าจะหลุดแผนนะคะเพราะว่าเราก็บำรุงต่อเนื่องมาอยู่แล้ว
อืม
เพียงแค่ว่าน้องเมดาเพิ่งหย่าเต้าได้ ห้า วัน
เออ
ก็เลยคิดว่าโอเค ขอเวลาอีกสัก สอง เดือนให้น้ำนมมันหดหมดอ่า
เออ
แล้วการกระตุ้นไข่ก็จะทำได้ดีขึ้นค่ะ
อืม จริงๆแล้วมันเป็นความตั้งใจของของคุณพ่อหรือคุณแม่มากกว่ากันนะคะ
อ่า คุณพ่อจริงๆเขาอยากมีตั้งแต่เมดาขวบนึงละ
เออ
แต่ว่าเราก็บอกโอเค
<chuckles>
ผู้หญิงบางทีมันต้องใช้ความพร้อมของของร่างกายนะคะคือกว่ามันจะเซตแบบ
อืม
stable นะคะ
ค่ะ
มันต้องดึงฮอร์โมนลง ต้องแบบน้ำนมก็ต้องหดก่อนอะไรก่อน ก็เลย
เออ
โอเคขอแบบพร้อมจริงๆ แล้วก็ทำครั้งเดียว
อืม
แล้วก็ success เลย
อืม
ไม่แบบหลายรอบ เพราะผู้หญิงใส่ตัวอ่อนน่ะ ต้องนอนแบบเจ็ดวันนะคะ
อืม เออ
บางทีเราก็ไม่พร้อมที่จะ fail หลายๆรอบอย่างเงี้ยค่ะ
เออเตรียมพร้อมยังไงบ้างกับการมีลูกคนที่สอง
จริงๆในเรื่องของ
นอกนอกนอกจากการบำรุงแล้วอื่นๆนะครับ
โอเคค่ะ จริงๆเราก็ค่อนข้างพร้อมเนาะพี่เจมส์ในเรื่องของจริงๆเราทำบ้านใหม่ด้วย
เวลา
อืม
<laughs> เตรียมบ้านใหม่ตอนนี้อีกอีกประมาณสักห้าเดือนหกเดือนถึงจะเสร็จ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เวลาเราก็ plan ในเรื่องของเวลาเต็มที่มีเวลาให้ลูกเต็มที่คุณพ่อก็รับงานแบบต้องมีการแบ่งอะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องของเวลา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอยากจะมีลูกเยอะเนี่ยต้องมีเวลาเลี้ยง
ค่ะ
นะครับโอเคเรื่องของการวางแผนเรื่องการเงินอันนี้เราเราวางแผนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญกว่าเรื่องเงินก็คือเรื่องของเวลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับงานในวงการบันเทิงของพี่เจมส์เองนะครับไม่ใช่ไม่รับเลยนะครับ
อืม อ่า
แต่เราเราจะเป็นคนกำหนดเวลาว่าอ่าจะเป็นช่วงเวลาแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ส่วนครูก้อยเองก็ส่วนใหญ่ก็จะ work from home อยู่แล้วเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราถึงค่อนข้างเรียกว่าพร้อมสำหรับการมีลูกคนถัดไป
อืม
การสร้างบ้านใหม่นี้เพื่อเพื่อลูกคนที่สองโดยเฉพาะเลยไหม
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเราก็อยู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเลยพอพอมีเมดาแล้วเราก็เริ่มรู้ว่าเด็กหนึ่งคนเนี่ยใช้พื้นที่เยอะมาก <laughs> พอเขาเริ่มโตเริ่มเล่นเริ่มอะไรอย่างเงี้ยโอเคคนที่สองน่าจะขยายก็เลยก็เลยไปเป็นอีกหลังหนึ่งที่มีเนื้อที่มากขึ้นเตรียมพร้อมสำหรับสองคนค่ะ
อื ม เออ เออ เอออันนี้คือไม่ต่ำกว่าสิบล้านแน่นอน
อ๋อ
<laughs> อย่าไปลงตัวเลขเลย <laughs> อย่าลงตัวเลขเลย
เออ
นะก็แหมเศรษฐกิจยุคนี้นะมันก็ต้อง
เออ
ก็ต้องเต็มที่นะครับก็ต้องเต็มที่กับกับกับการเอ่อเรื่องที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราไม่ได้ตั้งใจจะมีลูกแค่สองนะครับเราอยากจะมีคนที่สามที่สี่แต่ว่าก็ต้องให้เวลานิดนึง
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าบ้านหลังนี้คิดว่ จะเพียงพอรองรับลูกคนที่สองสามสี่แน่นอน
น่าจะได้สามคนโอเคอยู่
ได้ได้ครับ
คือจะมีโซนแบ่งชัดเลยค่ะว่าเป็นห้องเล่นของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบ่งแยกเอาไว้เรียบร้อยห้องนอนลูกคนที่หนึ่งห้องนอนลูกคนที่สองคือไหนๆเราสร้างแล้วเราก็เตรียมไปเลยสร้างบ้านหลังหนึ่งเอ่อแต่แต่คือกำหนดขอบเขตชัดว่าอันนี้เป็นห้องอะไรเป็นห้องอะไรตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยค่ะ
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ได้พี่เจมส์
จริงๆก็ก็อืม
พื้นที่ฮะ <laughs> ก็ก็ร้อยกว่าวาร้อยกว่าวา
ประมาณ
อืม
ร้อยกว่าตารางวา
แต่เราพยายามทำพื้นที่ใช้สอยอะค่ะ ให้มันเยอะอ่าให้มันเยอะค่ะ
ประมาณร้อยห้าสิบกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
แบ่งโซนตัดโซนเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้
แบ่งเป็นห้องห้องไว้เรียบร้อยค่ะ
ใช่ครับก็คือมองไปในระยะยาวเลยนะครับว่าให้เขามีพื้นที่ได้เสริมพัฒนาการของเขาอย่างเต็มที่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
อืม
เน้นเน้นไปที่เรื่องของลูก มีห้องลูก ห้อง family
อ่า
ห้องดนตรีอะไรอย่างเงี้ย เน้นไปที่แบบเป็นบ้านเด็กเลยอะค่ะเออเป็นบ้านสำหรับลูกจริงๆ
อ่า
ครับ
เรียกว่าคือถ้าเกิดเขาขึ้นมาปั๊บได้เลยพร้อมทุกอย่างในบ้านหลังเดียว
ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็เรียกได้ว่ามีเป็นการวางแผนระยะยาวจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เมดาก็ห่างนมแล้ว
ห้าวันแล้วค่ะ
ห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวันวันนี้ที่ไม่ได้แบบเข้าเต้าแม่นะคะ ก็เขาก็โตขึ้นครูก็มองว่าเขาโตขึ้น ทานอาหารได้มากขึ้น แล้วก็ทานนมกล่องได้ง่ายขึ้น เมื่อก่อนก็จะแบบทานบ้างไม่ทานบ้างเพราะยังห่วงห่วงนมแม่ ตอนนี้เหมือนก็จะเริ่มเป็นเด็กโตมากขึ้นค่ะ
อืมเห็นว่าบอกว่าลำบากใจเหมือนกันเห็นลูก
อื ม จริงๆหนักมากเลยเรื่องนี้หนักที่สุดกว่าทำลูกตอนที่เราท้องยากอีกนะ เพราะว่าเรามีเขาแล้วอะเราจะแพ้สายตา เราจะแพ้สายตาลูกมากๆเลยกว่าที่ครูก้อยจะตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วจริงๆอะ
อืม
ยืดออกมาประมาณเป็นปีนะ
อืม
จริงๆตั้งใจว่าเมื่อก่อนปีเดียวจะหย่าเลย
อืม
ปีสามเดือนนะ ปีหกเดือนนะจนสุดท้ายเนี่ยค่ะปีเก้าเดือนแล้วก็
อืม
ตัดสินใจกับพี่เจมส์จริงๆเพราะว่าบอกไม่งั้นไข่ครูก้อยพังไม่ไหวแล้ว คนที่สองอาจจะไม่มานะ
อืม
ถ้าเกิดเมดายังกินเต้าก็โอเค
อืม
ตัดสินใจเราก็กลัวว่าเขาจะดราม่าปรากฏเขาพูดง่ายเขาเข้าใจใช่ค่ะ
อืม แต่บอกว่าเหมือนเขาแยกไม่ออกว่าห่างแม่กับห่างนม
ใช่ตอนตอนนั้นก็เลยแบบต้องครูก้อยก็เลยต้องอยู่กับเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะไม่อยากให้เขาคิดว่านมแม่กับแม่คือเรื่องเดียวกัน
อ่าใช่ใช่
อืม
ให้เขาคิดว่าเขาอะหย่านมแม่นะ แต่แม่อะอยู่กับเขาตลอดนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาไม่รู้สึกว่าห่าง
อืม อืม อืม
เพราะว่าเขามากินนมกล่องแล้วก็หน้าก็ซบนมแม่เอออย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเราต้องคอยหลอกล่อเขายังไงบ้าง
จริงๆไม่ต้องถึงขั้นหลอกล่อเนาะ
ภูมิปัญญาโบราณเลยครับ
พวกพยายาม
บอระเพ็ดเลย
บอระเพ็ด
วรเพชรเหรอ
ใช่
ใช่
เหรอ
ทีเดียวเลยครับรู้เรื่องเลย
ทีเดียวอยู่เลยค่ะ
ทีเดียวรู้เรื่องพยายามทดลองมาหลากหลายวิธีนะครับทั้งเรื่องของการพูดนะครับทั้งเรื่องของการปลอบใจทั้งเรื่องของการ
รู้เรื่อง อืม มะนาวไม่อยู่
มะนาวไม่อยู่ไม่อยู่
มะนาวเด็กชอบเปรี้ยวไม่
มะกรูดเราไม่อยู่
อ่าอ่า
อยู่
ชอบกินเลยแหละ
ปรากฏบอระเพ็ด
นะครับ
เขาเขาถามไหมว่าทำไมขมจังแม่
เป็นเพ่อแม่ให้ข้อมูลมาแล้ว
แม่ปูเรื่องมาก่อนแล้ว
แม่ปูเรื่องมาห้าเดือน
รู้เรื่องมาก่อน
เออห้าเดือนว่านมแม่
แล้ว นมแม่จะหมดอายุแล้วนะคะมันจะลดขมนะคะ
เออ
อ่า
เพราะฉะนั้นแม่ไม่ได้ห้ามไม่ให้กิน
อืม
ลูกจะกินแม่ให้กิน แต่แม่เตือนแล้วนะ
อา
มันจะขม
อืม
อืม พอเขากินปุ๊บเขาก็จะรู้เลยว่าแม่เตือนแล้วไง
อา
จะกินอีกไหมคะ แม่ก็ยังจะให้กินนะ
อืม
ไม่เอาละ
เขาก็บอกไม่เอานมแม่ขม
ไม่เอาแล้วแต่แต่ ยังขออนุญาตเอาหน้าไปอยู่ใกล้นมแม่อยู่ขอ
อา
อา
ขอจับ
อนุญาตเอาหัวไปโขกนมแม่ได้ไหมคะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดทุกคืน
อื ม <laughs> ตลกมาก
ความที่เขาติดเหรอคะ
เขาติดมากกว่า
อาจจะแบบติดความอบอุ่นจากการอยู่ใกล้ๆนมแม่ครับเด็ก
อืม ใช
อืมพี่เจมส์รู้สึกยังไงบ้างในฐานะพ่อเรามองไปเห็นลูกเราแบบ
่
ผมนะผมจำความบรรยากาศได้เลยวันแรกอ่ะ
หานมนะ
คุณแม่เขานั่งร้องไห้ ผมเนี่ยเห็นปึ้งเราก็เปิดประตูเข้ามาเห็นเราเดินออกไปเราก็ยังแบบน้ำตาซึมเลยอ่ะเขาไปเขียนในใน
<chuckles> อืม
Facebook อะเราอ่านแล้วเราก็จะร้องไห้ไปด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับความรู้สึกว่าเจ้าลูกคนนั้นของเราที่หลับไปกับคาเต้าแม่เนี่ย
อืม เขา
อืม
เขาเขาเขา
เขาเขาไม่มีคนนั้นแล้ว
ไม่มีคนนั้นแล้วนะเขาเป็นคนใหม่แล้วอะไรเงี้ยมันใจหายไง
อืมเขาเป็นคนที่โตใจหาย
มันใจหายว่าเออเจ้าเด็กน้อยคนนั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ด้วยความที่เราเคยเห็นภาพเขามาแต่ไหนแต่ไร
โอ้เป็นความรู้สึก ใช่ใช่เป็นความรู้สึกที่แบ่บโอ้ใครไม่มีลูกวัยเนี้ยไม่เข้าใจจริงๆนะ
ใช
เออ
มันลึกซึ้งแล้วก็มันใจหาย
เออ
ใช่
มันใจหายมากๆเลยแหละ
ก็ ก็เลยพิมพ์
เออ
ตัดสินใจพิมพ์บันทึกความรู้สึกของตัวเอง เพราะมันเป็นความรู้สึกที่ สะเทือนใจแทบจะมาก มากที่สุดเลย คือการที่ให้ลูกเราหย่าเต้า แต่เรารู้ว่าเราทำไปเพื่อความเติบโตของเขา
อืม ใช่ เออ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าวันหนึ่งมันมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกเช่นลูกเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ย
จริง ๆ เข้าโรงเรียนอะไม่
โรงเรียนเราโอเคนะ
ไม่นะ อื
เข้าโรงเรียนโอเคเพราะว่าทุกวันนี้ก็เข้าแล้วเข้าแล้วแต่ว่ายังเป็นคลาสที่พ่อแม่เข้าไปอยู่ด้วย
ม เข้าแล้ว ค่ะ
อ่า
แต่วันหนึ่งที่ไม่มีพ่อแม่อยู่ด้วยอันนั้นอาจจะอีกอีกความรู้สึกหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
นะครับแต่ว่าความรู้สึกของลูกหย่าเต้าเนี่ยโอ้โหมัน สะเทือนใจนะ
คือมันจะไม่มีทางกลับมาอีกแล้วไงคะ
อืม
มันไม่มีทางกลับมาจากคนหย่าเต้าแล้วแบบมากินอีกแล้วอะ
คือด้วยความที่น้องเมดาไม่โวยวายไงครับถ้าโวยวายอ่ะโอเคไงไม่โวยวายแล้วแบบโอเคค่ะ
อ่า
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยทำหน้าตาเข้าใจอ่ะอันเนี้ย
อืม
อ่า
มันยิ่งสะเทือนใจเรา
อืม <chuckles> มันเหมือนคนจะเลิกกันอะแล้วคนที่
อ่า
เออ
แบบพอบอกเลิกเสร็จปุ๊บแล้วเขาไปเลยอะ
อืม
เขาไม่ได้แบบ มาง้อว่าขอว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบโอเคนมแม่กินไม่ได้เขาก็พูดเลย นมแม่ขมนมแม่หมดอายุแล้ว
ใช่ใช่
อืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ Nine Entertain Channel อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ